สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ทุกคนดูค่ะทุกคนค่ะ ดูแมวนะคะ มานอนผึ่งแดดนะคะ บนหมอนเก่าค่ะทุกคน นอนคอพับคอเหวี่ยงเลยค่ะทุกคนคะ หลับสบายสบายนะคะ เมื่อกี้น้องแมวตัวสีขาวก็อยู่นี่ด้วยนะคะ แต่แอบไปก่อนแล้วนะคะ ไปร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวนะคะ หิวค่ะ ไปร้องหิว น่ารักจัง น่ารักจังเลยนี่นะคะ แมวของคุณยายค่ะ แมวของคุณยายมีทั้งตัวลาย ตัวขาว ตัวสีดำนะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย แอบหลับแอบหลับนะคะ เดี๋ยวมาดูน้องหมาของคุณยายด้วยค่ะ หลับบนรถไถนะคะ ไม่รู้ว่าจะหลับไปไหนค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนคะ มาแอบหลับตรงนี้นะคะ นี่ที่ประจำของเขาเลยค่ะทุกคน ไม่รู้เฝ้ารถไว้นะคะ น่าจะกลัวหายละค่ะทุกคน <laughs> แอบลืมตามาดูด้วย แต่ด้วยความขี้เกียจนะคะ ก็หลับไปคืนแล้วค่ะ
គឺតែជ្រេង
เนี่ยค่ะ
ចោ
บางวันนั่งนะคะ นั่งเหมือนจะขับรถไถเองเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ที่ประจำของเขานะคะ ของเจ้าตัวนี้นะคะ ทั้งหมาทั้งแมวนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสีดำๆนะคะ ทุกคนเนี่ย หลับเฉยค่ะทุกคนเนี่ย ขนาดแม่น้องมาใกล้ๆนะ ยังไม่ตื่นเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะทุกคน ดีแบบ แอบหนาวแอบเย็นนะคะ แต่ว่าน้องหมาน้องแมวก็มักจะมานอนผึ่งแดดอยู่บ่อยๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ ถ้าบางวันนี่เขาตื่นมาแล้วเขานั่งลงนะคะ เหมือนเขาจะขับรถไถซะเองเลยค่ะทุกคน นี่เป็นไงล่ะ หลับไม่แคร์ใครเลยนะคะ หลับเฉยหลับเฉยค่ะทุกคน นี่หลับสบายเชียร์ เนี่ยค่ะ ไม่สนใจเลยนะคะนี่ ขนาดมาใกล้ๆ มาใกล้ๆก็ยังเฉย ยังเฉยอยู่เลย แน่ หลับนิ่งเชียว เดี๋ยวกลับมาดูน้องแมวอีกรอบนึงนะคะ ทุกคนเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น้องแมวก็เนี่ยค่ะ หลับเฉยนะคะ ไม่สนใจอันใดเลยค่ะทุกคน เนี่ยแดดก็ส่องมาด้วยนะคะ บรรยากาศก็กำลังดี เมื่อกี้นี่ตัวสีขาวก็นั่งอยู่ข้างๆนะคะ แต่ตอนนี้เขา ดูท่าเขาจะหิวนะคะ ตัวแมวสีขาวน่ะ ไปร้องเงี้ยวเงี้ยวแล้วนะคะ
គឺតែបងដាក់អាដៃ
หลับสบายเลย เจ้าแมวเหมียว โอ้ ดูสิดูสิ โอ้โห โอ้โห หลับสบายขนาดนี้เลยนะเนี่ย พึ่งแดดพึ่งแดดสบายสบายสบาย สบายมากเลยอ้าวยังไงตื่นหรือยัง เอายังยังยัง จะตื่นหรือยัง ไม่ยอมตื่นเลยค่ะทุกคน น้องแมวก็จะบอกว่าอย่ามาเสียงดังตรงนี้นะ เนี่ยค่ะทุกคนตัวนี้ตัวสีขาวค่ะทุกคน เอ๊ะจะเรียกว่าสีขาวไหมนะเนี่ยค่ะ แมวเหมียว ตัวนี้หิวหิว หิวหิว แมวเหมียว แมวเหมียว นี่แม่ของเขานะคะ แม่ของเขาสีดำดำ แมวเหมียว
เฮียนมา
แมวเหมียว
ยาวบ่
นี่ค่ะมารอกินนะคะมารอกิน หิวกันนะคะหิวกันนะคะ เนี่ยค่ะแมวคุณยายก็มีสีดำหลายตัวเลยค่ะทุกคน เนี่ยมารอกินมารอกิน แมวเมียว ดูท่าดูท่ารอกินนะคะ แมวเมียว แมวเมียว ก็ฝากทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเรขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า